This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Tip Podcast นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาชวนคุยกันถึงอีกหนึ่งเรื่องของเทรนด์ธุรกิจที่น่าจะมีความสำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เผื่อจะเป็นการบ้านที่ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดนะคะ ทบทวนเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเราเองด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาชวนคุยในเรื่องของโมเดลธุรกิจที่เป็นแบบ subscription base นะคะ หรือว่าโมเดลที่เป็น subscription model นั่นเองนะคะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าในระยะหลังๆเนี่ยเรามีความคุ้นชินกับเรื่องของธุรกิจที่เป็น subscription กันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ลองนึกภาพนะคะ เหมือนกับธุรกิจอย่าง Netflix ที่หลายๆท่านสมัครกันอยู่นะคะ เหมือน Apple ที วี Viu นะคะ หรือแม้กระทั่งที่เราจ่ายเงินทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iCloud หรือว่า Google Drive นะคะ บางคนบอกว่าจ่ายเงินไปแบบไม่รู้ตัวเลยลืมไปแล้ว เพราะว่ามันหักอัตโนมัตินะคะ จากบัตรเครดิตหรือว่าตัว payment ที่เราผูกเอาไว้ใช่ไหมคะ ลักษณะธุรกิจแบบนี้เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น subscription model ก็คือธุรกิจที่มีพื้นฐานนะคะของการจ่ายเงินเป็นรายเดือนนะคะให้กับธุรกิจที่เราสนใจนะคะ ต้องบอกว่าในยุคของอินเทอร์เน็ตนะคะในยุคของโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะในยุคที่โควิดเข้ามาเนี่ย subscription model เนี่ยได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะเหตุผลเพราะอะไร ลองนึกภาพนะคะสมัยก่อนเนี่ยเราบอกว่าเราไปซื้อของนะเช่นพวก grocery shopping เนี่ยเราจะต้องออกไปซื้อของทุกเดือนไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปห้างสรรพสินค้านะคะแต่ในวันนี้ที่โควิดเข้ามาผู้บริโภคเองเนี่ยเริ่มออกจากบ้านน้อยลงนะคะการไปซื้อของแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เคยเป็น grocery shopping ที่เราเคยต้องแบบไปแบกน้ำมาเป็นลังๆซึ่งอาจจะเป็น burden นะคะตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าพอคนเริ่มมีความคุ้นชินกับเรื่องการซื้อของออนไลน์มากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะหาสิ่งที่สะดวกสบายมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นนะคะจากเดิมที่อาจจะต้องไปกดสั่งซื้อน้ำทุกเดือนทุกเดือนนะคะเราก็เพียงแต่ subscribe นะคะแล้วก็ให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมาส่งที่บ้านเป็นประจำนะคะเราเรียกธุรกิจแบบนี้ว่าบริการแบบสมาชิกรายเดือนนะคะทีนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสำหรับธุรกิจเองนะคะการที่เรามีธุรกิจที่เป็น subscription base เนี่ยมีข้อดีอย่างไรบ้างอ่าข้อดีนะคะอย่างแรกเลยก็คือว่ามันช่วยให้คุณ secure revenue stream ได้ดีขึ้นนะคะ secure baseline income ได้ดีขึ้นเพราะว่านะคะอย่าลืมว่าแน่นอนถ้าไม่มี subscription นะคะลูกค้าในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนใจเร็วมากที่เพิ่งจะฟังคุณสมวลีจากนิวสันพูดเรื่องนี้ไปนะคะนิวสันก็บอกว่าลูกค้าในยุคนี้เนี่ยมีความเป็น smart consumer มากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นลูกค้าที่เราเรียกว่าเป็น disloyalty customer นะคะคือเขามีความยึดติดกับแบรนด์น้อยลงนะคะทันทีทันใดที่เขาไม่สามารถได้ service หรือก็หรือว่าเรื่องของสินค้าที่เขาต้องการนะคะหรือว่าทันทีทันใดที่ทุกอย่างมันช้าหรือไม่ทันใจผู้บริโภคเนี่ย พร้อมที่จะ switch brand ได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีรูปแบบธุรกิจที่เป็น subscription เนี่ยแน่นอนนะคะมันช่วยในการ secure baseline income หรือว่ารายได้ของเราเอาไว้ได้นะคะ อันที่สองเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่า customer insight นะคะ เนื่องจากการทำ subscription เนี่ยมันเป็นรูปแบบของความผูกพันระยะยาวนะคะ คือผู้บริโภคเนี่ยอาจจะต้องอยู่กับเรา สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะมีโอกาสในการได้รับ feedback ได้รับ Data จากผู้บริโภคเนี่ยได้ใกล้ชิดแล้วก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆ แล้วที่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลในการพิจารณาเลยทีเดียวนะคะ ว่าเอ๊ะธุรกิจเราเนี่ยมันอาจจะมีแง่งไหน หรือมันมี asset ไหนที่เราสามารถจะ turn มันให้เป็น subscription base ได้นะคะ อันที่สามนะคะก็คือว่ามันมี predictability สูงนะคะก็คือว่าพอเราเริ่มรู้ละนะคะว่าในปีนี้เราจะมี member เท่านี้นะคะเราจะสามารถรู้ได้เลยว่าโอเคด้วยรายได้เท่านี้ที่เป็น baseline เนี่ยเราจะสามารถพัฒนาสินค้าพัฒนาบริการอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยมีความสวิงได้น้อยลง มีความ predictable สูงขึ้นนะคะนี่เป็นข้อดีในฝั่งของธุรกิจนะคะ มาดูในเรื่องของคำแนะนำกันบ้างนะคะว่าแล้วเอ๊ะถ้าสมมติว่าธุรกิจเนี่ยอยากจะทำ subscription ให้ประสบความสำเร็จนะคะมันมีอะไรบ้างที่เป็น factor สำคัญสำคัญนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของ subscription ในปี สองพันยี่สิบ นะคะอันนี้เป็น report จาก McKinsey นะคะซึ่งที่คิดว่าน่าสนใจมากก็เลยดึงบางประเด็นที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ เอส เอ็ม อี ด้วยมาเล่าให้ฟังนะคะอันแรกเลยนะคะถ้าคุณจะทำ subscription นะคะเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆเลย อันที่หนึ่งต้องตอบให้ได้ว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับ end to end experience ที่ดีหรือเปล่านะคะคำว่า end to end หมายความว่าต้องดูตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยนะคะตั้งแต่วิธีการในการนำเสนอนะคะการที่ลูกค้าจะได้รับ service ของเรานะคะไปจนถึงหลังจากจบแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะคือ end to end experience จะต้องดีนะคะและลูกค้าเนี่ยจะ subscribe ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็น member แล้ว แล้วเขาได้ benefit ต่างๆ ที่จับต้องได้ชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ราคาที่ถูกลงนะคะหรือเป็น service ที่มีความ personalize มากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเวลาเราพูดถึง subscription base เนี่ย กลุ่มหนึ่งที่จะเรียกว่าตอบสนองกับโมเดลแบบนี้ดีมากๆเลย ก็คือกลุ่ม Millennials นะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของประสบการณ์มากกว่าเรื่องของตัว Product อันนี้คือเรื่องแรกนะคะ อันที่สองค่ะนะคะเทรนด์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของผู้ชายเนี่ยเริ่มที่จะ take up นะคะในเรื่องของ subscription มากยิ่งขึ้นนะคะ คือถ้าเรามาดูสัดส่วนปัจจุบันนี้จากรายงานของ McKinsey เนี่ยบอกว่า subscription base นะคะผู้หญิง หกสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ความน่าสนใจคือว่าผู้ชายโดยส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกมากกว่า สาม ธุรกิจขึ้นไปนะคะ ก็เหตุผลก็คือมาด้วยเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีต่างๆ ที่มันทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือว่า นอกจากผู้ชายจะเริ่มมาเป็นฐานลูกค้า subscription มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ อีกโอกาสหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเทรนด์ตอนนี้เนี่ย คนที่ทำ subscription เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องคิดถึงเฉพาะแค่ในประเทศนะคะ แต่ว่าเทรนด์นี้เนี่ยมันสามารถที่จะขยายออกไปต่างประเทศด้วยดังนั้นนะคะ เวลาที่เราทำเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องเล็งตั้งแต่แรกเลยว่ามันมีโอกาสไหมที่ธุรกิจของเราเนี่ยจะสามารถ expand ไปได้นะคะข้อที่สี่นะคะก็คือ quality will win over quantity หมายความว่าอะไรนะคะบางครั้งเนี่ยบางคนทำ subscription นะคะเป็นพวกกล่องนะคะเช่นกล่องเครื่องสำอางก็จะมีบางธุรกิจที่สมมติสมัครนะคะ หนึ่งพัน บาท แล้วทุกเดือนจะมีกล่องเครื่องสำอางส่งมาที่บ้านนะคะแล้วก็จะมีของมาให้เยอะแยะเต็มไปหมดอะไรแบบนี้ หรือว่าบางคนก็ทำเป็น subscription เป็นแบบขนมเพื่อสุขภาพก็มีนะคะ แล้วเขาก็ add value เข้าไปด้วยการมีนักโภชนาการมาให้คำแนะนำให้คำควบคุมนะคะแล้วก็มีขนมแปลกๆที่เป็นขนมสุขภาพเนี่ยส่งมาที่บ้านทุกเดือน สิ่งที่ McKinsey บอกนะคะก็คือว่าแต่คุณต้องอย่าลืมนะคะว่า quality เนี่ยชนะ quantity เสมอ บางคนเวลาทำ subscription เนี่ยชอบไปเน้นเรื่อง quantity คือหมายถึงว่าต้องให้มีของเยอะๆ เปิดออกมามีของเยอะมากมายเต็มไปหมด แต่ว่าอย่าลืมว่าบางครั้งเนี่ยถ้ามันได้ของเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นของที่แบบ มีมูลค่าสูงหรือว่ามีคุณภาพสูงนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะคะบางครั้งเนี่ยเขาบอกว่า less is more ในเรื่อง subscription box นะคะแทนที่จะมีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเอามาใช้จริงไม่ค่อยได้เนี่ยสู้มีของน้อยชิ้นลง แต่คุณภาพสูงขึ้นก็จะดีกว่านะคะเทรนด์ต่อมาเทรนด์ที่ห้านะคะในเรื่องของ subscription base เนี่ยคือลักษณะของสินค้าที่มีความเฉพาะเจาะจงหรือสินค้าที่เป็น niche product เนี่ยกำลังมาแรงนะคะ คือมีการ study ในตลาดนะคะ ก็พบว่าสินค้าที่เป็น niche product นะคะ สินค้าที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคเฉพาะกลุ่ม สินค้าที่ตอบโจทย์งานอดิเรกเฉพาะกลุ่มเนี่ย ตรงเนี้ยมันมีสัดส่วนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแทนที่เราจะทำสินค้าที่มันดู mass นะคะดู mass มากๆเนี่ยคุณอาจจะเจาะไปเลย เช่นสินค้าแม่และเด็กนะคะแม่และเด็กแบบไหนนะคะ สินค้าที่เป็น hobby base เช่นคนที่ชอบทำอาหารนะคะชอบถัก knitting อะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเจาะลงไปได้ ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่กำลังเติบโตนะคะและข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องของ personalization นะคะ จากการวิจัยก็พบว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจนะคะ ลูกค้าเนี่ยจะบอกว่าเขาอะ subscribe เพราะว่าเขาต้องการได้รับบริการที่ personalize ออกแบบมาเพื่อเขามากยิ่งขึ้นนะคะ และเขาก็มักจะ unsubscribe คือยกเลิกสัญญาโดยทันที ถ้าเขาพบว่าสินค้าหรือ product เนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์ หรือว่าไม่ได้ personalize เท่าที่ควรนะคะ นี่ก็เป็นเทรนด์ที่จะอยู่ในปี สอง พันยี่สิบ นะคะ ดังนั้นสิ่งที่แนะนำนะคะก็คือว่าเราอาจจะต้องลองสำรวจดูนะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ยผู้บริโภคมีความพร้อมนะคะ มีความยินดีในการจ่ายกับอะไรก็ตามที่มันมีความเป็น value for money มากขึ้นนะคะ สินค้าอะไรก็ตามหรือ service อะไรก็ตามที่มันช่วยเขาประหยัดเวลามากขึ้น ประหยัดเงินมากขึ้น ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเนี่ย แล้วก็โดยที่สำคัญในยุคนี้คือคุณภาพสูงขึ้นด้วยนะคะ สินค้าเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ลูกค้ายอมจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับมาที่เรื่องของกลยุทธ์ของเราละว่า แล้ววันนี้เนี่ยถ้าเราต้องการจะทำ subscription เนี่ย เราจะต้อง offer อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือต้องฟัง feedback ของลูกค้าให้เยอะๆนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าต้องการอะไรนะคะ pain point ของเขาคืออะไร แล้วคุณจะสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีกว่าคนอื่นๆได้อย่างไรนะคะ ที่ยกตัวอย่างอย่างมีบริการหนึ่งนะคะ เป็นของที่เมืองนอกก็เป็น subscription ที่เป็นเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้จะขายเสื้อผ้านะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าจะ subscribe สมมติว่าปีหนึ่งนะคะทิปจ่ายเงินไปเดือนละ พันห้าร้อย เขาจะบวกบริการในการเป็น personal stylist เข้ามาให้ด้วยนะคะ ก็คือจะมี stylist ที่มาให้คำแนะนำเลยว่าทิปนะทำอาชีพนี้อายุเท่านี้ออชอบอะไรแบบนี้เนี่ยควรต้องใส่อะไรบ้าง แล้วก็จัดเสื้อผ้ามาให้เราได้เลยในแต่ละเดือนนะคะ อันนี้ก็มีความเป็น service แล้วก็มี value added ที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะหรือธุรกิจนึงที่รู้จักนะคะเป็นธุรกิจเรื่องสุขภาพ เขาก็ใช้วิธีการทำเหมือนกับเป็น telemedicine นะคะ telemedical ก็คือว่าให้คนเนี่ย เรียกว่า มารับบริการนะคะ แล้วก็ให้คุณหมอหรือว่านักโภชนาการให้คำแนะนำแล้วก็จัดวิตามินที่เหมาะสมไปให้เลยนะคะ ทีนี้ปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ subscription สำเร็จนะคะ เมื่อกี้เรื่องแรกบอกไปแล้วก็คือการฟังลูกค้าเยอะๆนะคะ การรับ feedback แล้วมาพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการเราสม่ำเสมอนะคะ อันที่สองนะคะเรื่องของ word of mouth recommendation สำคัญมากนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้บริโภคเขาต้องจ่ายเพื่อจะมีภาระผูกพันกับเราในระยะยาวนะคะ การแนะนำจากเพื่อนฝูงเนี่ยอันนี้จะมีผลมากๆนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือพวกออนไลน์รีวิวต่างๆนะคะ ก็ต้องหาวิธีการในการเก็บรีวิวให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนที่เราคุยกันไปในหลาย ๆ อี พี แล้วนะคะ ว่าปัจจุบันนี้แบรนด์มานั่งพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้นะคะ matter เท่ากับการที่ลูกค้าเนี่ยเป็นคนมาบอกเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะ โดยส่วนตัวนะคะที่เชื่อว่า subscription เนี่ยเป็นบริการที่เราจะเห็นแพร่หลายมากยิ่งขึ้นในประเทศเรานะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเราเองอาจจะเคยสงสัยว่าเอ๊ะคนไทยจะยอมจ่ายกับ subscription ไหมนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าด้วยการเข้ามาของ Netflix และอื่นๆอีกมากมายนะคะรวมถึงโควิดที่เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยเนี่ยเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็เหมือนที่บอกนะคะว่าถ้าตรงนี้เนี่ยคุณสามารถทำ pricing ได้ดีนะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นแบบ smart consumer นะคะเขาได้รับในสิ่งที่มันหาซื้อไม่ได้ทั่วไป ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะสมมากๆนะคะ และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ YouTube Subscribe นะคะ Facebook Subscribe เนี่ยมาแน่ๆ ดังนั้นนะคะ วันนี้น่าจะเป็นโอกาสอันดี ในการกลับไป revisit นะคะ business model ของเราค่ะว่าวันนี้เราสามารถจะต่อยอดหรือว่าแตกลายมาทำธุรกิจในโมเดลที่เป็นเทรนด์ของอนาคตมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือ Digital Tip Podcast ใน อี พี นี้นะคะสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนนะคะ เรากำลังจะมีคอร์สใหม่แกะกล่องล่าสุดเลยคือคอร์ส โอ บี เอ็ม นะคะ Online Business Mastery นะคะ คอร์สนี้เนี่ยจะเป็นการสอนทำธุรกิจออนไลน์นะคะ เริ่มตั้งแต่วิธีการหาตลาด การวิเคราะห์ตัวเอง การวิเคราะห์ตลาดนะคะ การวิเคราะห์สินค้านะคะ การทำ pricing strategy นะคะ การลดราคา การทำโปรโมชั่นนะคะ เรื่องของการปิดการขายต่างๆนะคะ รวมถึงการทำเพจเบื้องต้นด้วยนะคะ ใครที่สนใจตอนนี้มีราคา Early Bird อยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามกันมาได้ที่ทุกๆช่องทางของ Digital Tips นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ
This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.